ครั้งนี้เรานอนที่คอริเดลอ่านชื่อคอริเดล
ไปเดินตามเป็ด นั่นอันนี้เป็ดเด็ก เขายังเด็กอยู่เลย ซุกแล้วเขาซุกแล้วเขาซุกแล้ว เขาซุกแล้ว
ทำไมตอนนั้นคุณชื่อว่าตักตักเหรอ ยายอยู่ไหน เฮ้ย เหนียว
เป็ดขออาหารปลาด้วย
ไปเร็ว
ยังแบบวัยรุ่นอยู่
ยิง จำได้ไหมครั้งที่แล้วยิง ให้ไม่กิน มาแล้ว
มันไม่ได้หยิกนี่ รอ อันไหน ก็ไม่เกี่ยวกิน
ของพี่เมฆอันนู้นเนี่ย ขาวดำเหมือนกันเนี่ย คอกเดียว
ลาพันเซล นี่คือร้านอาหาร ห้องน้ำร้านอาหาร
เอ้ยไม่ถ่ายก็ไม่บ้าง
ไปเป็นลาพันเซลสิ
ป้าจะขึ้นไปเหรอ
Get in this door.
จะขึ้นเหรอ You get in.
ถ้าเป็นน้องตัวเดียวเขาจะกินช้าหน่อยนะครับ
เฮ้ยอีกตัวไม่ได้กินเลย
มาครับประจำที่ มาดูกันว่าจะกล้าหรือเปล่านะครับพร้อมไหมครับมาแล้วสูงล่างขณะนี้เรามาลุ้นกันว่าจะโดดไม่โดด มาไหมหนึ่งสองสามเด็กใจเย็นเลยโอ้โห เอาจริง แกะยากแน่
How was it?
ดูซิว่าจะกล้าอีกไหมครับ ไฟแรงขนาดนี้โดดเข้าขาวเป็นสำลีโดดข้ามมากลายเป็นแกะยากแน่นอน มาพี่เล็กมาลองดู มาแล้วมา ลุ้นกันว่าจะกล้าหรือเปล่านะหนึ่งสองโดนมา เฮ้ย เดี๋ยว แบบนี้ไม่กล้าเลยครับสองโดนไม่โดนเฮ้ยเอาจริงเลยลอยเท้าไปเลยครับขออีกรอบเพื่อความชัวร์รอบนี้มาเลยรอบนี้ไหวไหมครับยังไหวไหมโอ้โห ไปกระจายเลย
ครับผมสำหรับคุณลูกค้าท่านน้องแกะนะครับหรือว่าขึ้นมาเล่นกับน้องแกะสายพันธุ์ของเรานะครับ
Go.
สามารถขึ้นมาบนเวทีได้เลยนะครับ
Get.
ที่สนใจนะครับผมจะให้อาหารน้องแกะสายพันธุ์นะครับก็สามารถซื้อเพิ่มได้นะครับกระปุกละ 40 บาท 4 กระปุก 100 บาทนะครับ
ถ่ายรูปพี่ตุลจะถ่ายรูปกับตัวไหน
มาครับพี่ลัวครับอีกนิดนึงขอสนับสนุนน้องลัวหน่อยครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับพี่ใหญ่ของเราหน่อยดีกว่านะครับ เตรียมตัวครับเตรียมตัวช่วยกันนับด้วยนะครับมาเริ่มนะ1 2 3 4 5เฮ้ยกลับมาก่อนกลับมาก่อนเลยที่โอ้โหเดี๋ยวเริ่มต้นใหม่ครับ อีก5 ครั้ง 6 7 8 9อุ้ยยังครั้งที่9ไม่ได้นะครับอ่ะ9 10ขอเสียงปรบมือน้องลิชชี่ครับมาแล้วออกตัวมาแล้วครับสาวแรกเอวดีมากนะครับ มาแล้วครับเดี๋ยวหยุดก่อนเหมือนน้องไม่ค่อยมีกำลังใจเลยครับขอเสียงปรบมือกำลังใจน้องมอสหน่อยครับพร้อมนะ1 2โดดครับเฮ้ย อันนี้เริ่มสูงแล้วนะครับเริ่มยากแล้วนะ1 2โดดครับ โดดไหม อันนี้เกือบไม่ผ่านแล้วอันนี้แหละครับสูงสุดเลย1 2โดดครับขอเสียงปรบมือน้องมอสครับ อะไรครับ เปอร์หายไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับว่าเปอร์จะหายไปได้ ไม่เจอนะคุณครูนะ คุณครูฝึกเรานอกจากประสาทสัมผัสไม่ดีแล้วสายตาก็ไม่ดีด้วยโอ้โห อยู่ขนาดนี้ยังหาเปอร์ไม่เจอ ในกล่องก็ไม่มีใช่ไหมคุณครู ยังไม่เจอครับยังหากันไม่เจอเปอร์ไปไหน โอ้ ยังไม่เจอจริงๆเหรอนู่นในกล่องครับคุณครูโอ้โห เมื่อสักครู่นี้เองครับไปจับเลยครับช้อนขึ้นมา เฮ้ย หายอีกแล้วโอ้โห วันนี้จะเจอกันไหมเนี่ยหยุดเลยครับคุณครูครับหยุดเลย ดูตรงวางขา วางขา นั่นโอ้โหเจอกันสักทีครับไม่บอกนี่ไม่เจอแน่นอนเลยครับไปขึ้นรถเลย
ขึ้นรถ
นี่ ตัวนี้ตัวแสบครับไปตัวเดียวอาจจะโดดหนีไประหว่างทางขอผู้ช่วยหน่อย มีผู้ช่วยด้วยครับผู้ช่วยครับเอาผู้ช่วยมาหน่อย เอาผู้ช่วยมาคุมหลังไปครับเพื่อเปอร์ไปตัวเดียวแล้วโดดหนีไประหว่างทางนี่แย่เลยนะครับเดี๋ยวคุณครูฝึกเราจับไม่ได้อีกเพราะว่าสายตาไม่ดีอยู่นะมา
ป๋าสายตาดี
ไปค่อยๆเดินตามกันไปนะครับค่อยๆคุมกันไปครับ เดินตามกันไปนะคุณครูนะค่อยๆช้าๆนิดนึงนะครับ ขอเสียงตบมือให้น้องๆหน่อยครับ โอ้ลุกนั่ง ให้วอร์มลุกนั่งเลยครับ นี่โอ้โห แม่ยืดเส้นยืดสายแบบนี้ นี่ ไต่ขึ้นไปเป็นลิงเลยนะครับ พอถึงข้างบนครูฝึกเราจะติด safety ให้น้องนะครูฝึกเราจะติด safety หย่อนไว้นะครับ จะทำให้ตึงมากนะครับเลือกได้จริงๆหรือเปล่านะครับเฮ้ยวิ ออกตัวมาแล้ว มาเลยครับ สมาธิดีมากๆสายตานี่จดจ้องไปที่เชือกนะครับมาแล้วครับนี่ มีหยุดกลางอากาศด้วย มาครับไปแล้วเริ่มต่อไปนะครับ มาโอ้ยเชือกก็ไม่ค่อยจะ balance ด้วยนะครับหย่อนซ้ายหย่อนขวาครับไปครับขออีกรอบครับ ขากลับไป วิกลับตัวไปลูกต้นไม้ไม่ต้องปีนแล้ววิ วิ วิขากลับลูกครับ วิต้นไม้ไม่ต้องปีนแล้วนะเฮ้ยระวังระวัง มาดูกันครับว่าขากลับยังจะสมาธิดีอยู่หรือเปล่านะครับ เอาละครับขากลับไปแล้วครับเฮ้ย อีกนิดเดียวจะถึงแล้วนะครับ สมาธิดีมากๆขอเสียงตบมือให้น้องวิครับ เอาดีๆวิ นั่นได้แล้วครับ ลงมาได้สองขั้นแล้วนะครับสามขั้นแล้วขาหน้าเกาะไว้ดีๆเกาะไม่ดีในลูดลงมาได้เลยนะครับ อีกหนึ่งครั้งสุดท้าย เรียบร้อยครับขอเสียงตบมือ
แต่นี้มันมีตะกร้าติดอยู่ด้วยนะ ชอบ ทำไมเจ้าตัวนี้มัน ติดอยู่ด้วย
เออก็ได้
ไม่แม่ตัวที่ตัดขน
Look at you.
คอริเดล ขอสั่ง
มักกะโรนีซุป
มักกะโรนีซุป
หมู
หมูค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ
หนาว
ตอนนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ
ทำไมมัน